สวัสดีค่ะ ชื่อนุนิบนะคะ หนึ่งในผู้เรียนคลาส สามร้อยหกสิบห้า วันฉันมีเงินล้านกับครูอุ้ม วันนี้พอดีมีโอกาสได้มาสตูดิโอของน้องชายนะคะ ชื่อ Nop Nap Studio จะอัดคลิปเพื่อที่จะมาแชร์ความรู้สึกความประทับใจเกี่ยวกับคลาสนี้นะคะ ความประทับใจของคลาสนี้อย่างแรกเลยคิดว่าทุกคนก็คงต้องรู้สึกเหมือนกัน นั่นก็คือชื่อคลาส สามร้อยหกสิบห้า วันฉันมีเงินล้าน ใครๆก็อยากมีเงินล้านใช่ไหมคะ แต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเราจะทำอะไร งานประจำอะที่เราทำอยู่มันก็มีอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็อยากเพิ่มความความรู้ของเราในเรื่องการทำธุรกิจ ก็เลยมาสะดุดชื่อคลาสนี้ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เข้ามาเรียนกับครูอุ้มนะคะ ทีนี้พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็ยิ่งประทับใจมากขึ้นไปอีก นอกจากความรู้ที่ครูอุ้มเนี่ยแบ่งเป็นท่อนๆทำให้คนที่มีความรู้เรื่องการทำธุรกิจจากศูนย์เนี่ยมันเข้าใจได้ง่ายมากๆเลย แล้วก็สามารถเอาความรู้ที่เรียนจากคลาสเนี้ยเอาไป apply กับงานประจำที่เราทำอยู่ได้ นอกจากเรื่องความรู้แล้วอะค่ะ ประโยชน์อื่นๆทางอ้อมที่ได้จากคลาสเนี้ยก็ยังมีเรื่องของเอ่อได้แรงบันดาลใจจากครูอุ้มโดยตรงเลยนี่แหละค่ะ เพราะว่าครูเนี่ยเป็นคนที่ energy เยอะมาก แล้วก็ให้ความใส่ใจสนใจนักเรียนทุกคน ถึงแม้มันจะเป็นคลาสออนไลน์นะคะ แต่ว่าเรามีสร้างกลุ่มไลน์ที่เราจะคอยติดตามผลงานซึ่งกันและกัน รู้สึกได้เลยว่าครูอะคอยดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ แล้วเราอะมีโปรเจกต์ในใจอยู่แล้วว่าอยากจะทำอะไร ซึ่งแบบมันยังไม่มีความกล้าที่จะทำสักที จนวันหนึ่งซึ่งครูแบบโพสต์เข้ามาใน Facebook แล้วบอกว่าขายเลยค่ะ อันนี้ค่ะ ดีค่ะ แล้วก็คอยช่วยไกด์มาตลอด จนเนี่ยแหละค่ะ ออกมาเป็นเสื้อตัวแรกที่ทำจากที่โรงงานของที่บ้านที่มีอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็คิดอยากจะ เอ้ย ลองเปิดทำ pre-order ดูอะไรเงี้ย ออกแบบเป็นของตัวเองนะคะ ก็คือได้แรงบันดาลใจได้แรงผลักดันจากครูอุ้ม เอ่อ นอกจากแรงบันดาลใจแล้วนะคะ ครูก็ยังเป็นกำลังใจที่ดี คือในวันไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย เรานึกไม่ออกแล้ว เราจะไปทางไหนดี ครูเนี่ย นอกจากจะเป็นครูที่ให้ความรู้แล้วอ่ะ ก็ยังเป็นโค้ชที่ดีด้วย ซึ่งแล้วเราก็คุยกันภาษาเดียวกันนะคะ คือคุยกันเข้าใจ ครูก็จะแบบไกด์ในในสิ่งที่มันตรงประเด็นสำหรับคนที่ความรู้เรื่องการทำธุรกิจเป็นศูนย์เลย มันสามารถที่จะเริ่มต้นได้ คือสำหรับตัวเองอะค่ะ คิดว่าแค่เนี้ยมันก็ประสบความสำเร็จแล้ว ที่เราได้ก้าวผ่านความกลัวความกังวลอะไรของเราก็แล้วแต่เนี่ย ที่เรากลัวว่าเฮ้ยจะทำได้ไหม จะเป็นยังไง จะอะไรยังไง แค่เราแบบได้เริ่มอะค่ะ ขอให้ได้เริ่มแค่นั้นเอง ครูก็แบบช่วยผลักดันจนจนมันออกมาได้ขนาดนี้ ก็อยากที่จะขอบคุณครูอุ้ม ขอบคุณคลาสนี้ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่อยู่ในคลาสนี้ที่เป็นกำลังใจที่ดี เอ่อ นอกจากเรื่องการความรู้ที่ได้จากคลาสนี้แล้วเนี่ย อีกอย่างค่ะ ช่วงนี้คือช่วงที่มันเกิดวิกฤตแบบโควิด สิบเก้า Social Distancing ทำให้เราแบบห่างเหินจากคนที่ เรารักห่างเหินจากครอบครัว กลายเป็นว่าการที่ตัวเองเนี่ยได้ออกมาคิดจะทำธุรกิจอะไรเนี่ย มันทำให้เราอะได้คุยกับพ่อกับแม่มากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยทำให้ความห่างเนี่ยมันก็ห่างแค่ตัวค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เราได้ทางอ้อมตรงเนี้ยก็คือว่าเราได้ได้คุยกันทุกวันได้แบบระดมความคิดได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะ ก็อยากจะขอบคุณตรงนี้นะคะ แล้วก็อยากให้แรงบันดาลใจสำหรับคนที่กำลังลังเลอยู่ว่าฉันจะเรียนคลาสนี้ดีไหม ฉันจะทำได้ไหม อยากบอกเลยค่ะว่ามีประโยชน์มากจริงๆ แล้วก็ทำค่ะ ขอให้แค่เริ่มอ่ะ แค่เริ่มทำเท่านั้นเอง แล้วคุณก็จะไปต่อได้ เพราะว่าคุณมีคลาสที่ดี มีข้อมูลที่ดี แล้วก็มีโค้ชที่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ